ค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์วันนี้ค่ะยินดีต้อนรับ
ไอ้คู่หนึ่ง
Monkey Carbon นะคะ ตัวนี้เหมือนแบบตัว limited เลยนะคะ เข้ารับการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ตัว 4 in 1 50 วัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์เลือกตำแหน่งให้เป็นตำแหน่งนี้ ซึ่งคุณพี่เจ้าของรถบอกว่าสวยพี่ขวัญชอบตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งรถต่างๆเนี่ยเราต้องมาวัดกันหน้าร้านนะจ๊ะว่าเราจะติดตั้งตำแหน่งไหนอะไรยังไงให้มันเข้ากับรถของเรานะคะ
step เหมือนเดิมนะครับก็
ใช่ค่ะ
เปิดไฟขาวนะครับ
ค่ะ
สับเป็นเหลืองได้นะฮะสับเป็นเหลืองได้เลยนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
ขาวครึ่งเหลืองครึ่งนะครับ step นี้ก็จะพวกสายลุยก็จะชอบกันนะครับผมตัวนี้นะ
อ่าฮะ ค่ะ สวิกชอบถาม เป็นแบบนี้ค่ะสวิกก็เป็นใช่ค่ะ
สวิตช์ก็เป็น Monkey จะเป็นก็เป็นอย่างนี้นะ อันนี้สีขาวอันนี้ขาวครึ่งเหลืองครึ่งแล้วก็พักไฟสูงติดนะครับผมวันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือมาขัดเคลือบเซรามิกด้วย
ใช่ค่ะ นี่ ใช่ค่ะ
ดูความฉ่ำเด็ด
ความฉ่ำเงาวาวมากๆเลยสำหรับNikle Wash นะคะสำหรับการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะเอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์และขัดเคลือบเซรามิกแบบนี้สามารถติดต่อร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ